สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดจำนวนเงินฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนเด็ก รุ่นลูกของเอ้ชุติมานายนาที่เสียให้เว็บพนันบาคาร่า โอ้โห เยอะมาก เรียกได้ว่าเป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกหลังเลิกสำหรับฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนรุ่นลูกเอ้ชุติมา ได้เดินทางร้องขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอด โดยอ้างว่าหลังจากเลิกกันได้ย้ายออกมาจากบ้านและฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้านซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้ แต่ต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์หรูที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ค้างผ่อนค่างวดกว่า ห้า เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดี เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อและนำรถไปหลบซ่อนไม่ยอมส่งมอบรถคืน ล่าสุดทางด้านเอ้ชุติมาและฟร้องศุภกิจ พร้อมด้วยคุณแม่ได้เดินทางมานั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกว่าเทปนี้เดือดกันสุดๆเลยก็ว่าได้ ต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันไปมาแบบยอม โดยทางด้านแม่ฟร้องศุภกิจ เผยสาเหตุลูกชายฟร้องศุภกิจเลิกเอ้ชุติมาเพราะฝ่ายหญิงหมดตัวไม่มีเงิน ทั้งๆที่เคยสัญญาจะเลี้ยงดูลูกชาย ซึ่งมีช่วงหนึ่งในรายการหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าฟร้องพี่ถามจริงๆฟร้องเล่นการพนันไหมลูก ซึ่งทางด้านฟร้องศุภกิจตอบว่าไม่เคยเล่นครับ ผมโดนโกง มีคนทักมาชวนร่วมลงทุนปั่นบาคาร่า ผมโอนเงินไปลงทุน เขาบอกจะได้ยอดแล้วถอนได้ ก็โอนเข้าไปอีก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ แต่ผมไม่เคยเล่นจริงๆ หลังจากนั้นทางด้านหนุ่มกรรชัยได้เปิดหลักฐานฟร้องศุภกิจเล่นการพนันที่ได้มาจากเอ้ชุติมา พร้อมเปิดแชทให้ดูกลางรายการ ซึ่งทางด้านฟร้องศุภกิจก็บอกว่าผมโดนโกง ผมไม่ได้เล่นจริงๆโดยวันนี้เราจะพาไปเปิดจำนวนเงินฟร้องศุภกิจเสียให้เว็บคาบาร่า โดยเงินที่ทางด้านฟร้องศุภกิจเติมเข้าไปเรื่อยๆ แต่ไม่สามารถถอนได้เป็นเงินทั้งหมดจำนวน แปดแสนสี่หมื่น บาท เรียกว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ